สวัสดีครับ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ จากที่ดูตั้งศูนย์ไป น่าจะหลายคลิปอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานย้ายแหนบกันบ้าง อันนี้งานย้ายแหนบต้องบอกว่าไม่ใช่งานที่ร้านนะครับ แต่ ไม่ใช่งานที่ร้านก็คือมีปัญหาคือล้อถอยหลังนะครับล้อถอยหลังนี่ เดี๋ยวนี้สอนให้ดูนะครับ อันนี้ข้างหน้าระยะห่างนะครับ ส่วนนี้ข้างหลัง เนี่ยเห็นไหม ดูประมาณ4 นิ้ว 4 นิ้วหลวมๆแล้วดูระยะห่างข้างหน้า เหลือประมาณ 5 นิ้วหลวมนะครับ ห่างกันเยอะนะครับ แล้วอีกอย่างนึงมีปัญหา เพลางัดนะครับเนี่ย งัดชัดเจนนะครับ เพลางัดมาก แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว ย้ายสำเร็จ ย้ายสำเร็จยังไงก็คือ เนี่ย เห็นไหมครับ ปกติสาแหลกต้องคว่ำเพลานะครับเป็น ตัวยูนะครับ อันนี้เป็น ตัวเหลี่ยม แล้วดูเพลากลางกันว่ามันเป็นยังไง เนี่ย เพลาถอยออกมาเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ แน่นอนครับระยะยาวมีปัญหาต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ ก็คันนี้ลูกค้าน่าจะจัดทรงมาจากศูนย์นะครับก็ รถใครนะครับที่จัดทรงมาแบบ จัดทรงมาตั้งแต่ ออกรถเลยนะครับก็แนะนำ ให้หมั่น ก้มดู นิดนึงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ